สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมาพบกับช่องวสันต์พระเครื่องนะครับผม อี พี ที่ สามสิบห้า นะครับผมวันนี้นะครับผมมีพระสวยๆมาให้พี่ๆได้เลือกชมกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมฝากช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆครับช่องทางการติดต่อ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ สอง นะครับพี่ๆครับจะเป็นเบอร์โทรหรือว่า add ไลน์ได้หมดเลยนะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับผมไม่สะดวกก็แคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมวันนี้นะครับผมมีรายการพิเศษให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจหรือว่าชอบทางด้านเครื่องรางนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นมีดหมอนะพี่ๆนะจะเป็นมีดหมอพ่อเดิมนะครับผมอ่าฝักไม้ด้ามไม้นะพี่ๆนะฝักไม้ด้ามไม้นะครับผมด้ามอ่าไม่ยาวมากนะครับผม นี่นะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับผมรายการพิเศษนะพี่ๆนะรายการพิเศษนะครับผมผมจะเปิดราคาอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับผมสี่ร้อยรวมส่งนะพี่ๆนะด้ามไม้ฝักไม้นะครับพี่ๆด้ามไม้ฝักไม้นะครับผมสี่ร้อยรวมส่งนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะสวยงามครับพี่ๆครับสวยงามเลยนะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่รายการที่สองเลยนะครับผมรายการที่สองครับผมจะเป็นเขี้ยวนะ จะเป็นเขี้ยวเสือนะครับผมจะเป็นเขี้ยวเสือพ่อปานนะครับผมหลวงพ่อปานนะครับผมวัด อ่านี่นะครับผมเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆนะ นี่เลยนะครับผมสวยนะพี่ๆนะงานแกะสลักงานแกะเกลาเลยนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่ สองนะครับผมรายการที่สองนะเขี้ยวเสือพ่อปานนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่สี่ร้อยนะสี่ร้อยรวมส่งเช่นเดียวกันนะครับผมสี่ร้อยรวมส่งเช่นเดียวกันเลยนะครับผมนี่นะ เป็นเสือนะครับผมเสือพ่อปานนะครับ รายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่สองนะครับผมเดี๋ยวรายการพิเศษต่อไปนะพี่ๆนะรายการพิเศษต่อไปเลยนะครับผมเรียมกรอบสวยงามนะครับผมเขี้ยวพ่อปานเช่นเดียวกันนะครับผมแต่เป็นเขี้ยวเล็กนะพี่ๆด้านหลังจะมีรูปถ่ายนะครับผมแล้วก็ จีวรตะกรุดด้วยนะครับผมเป็นมีตะกรุดด้วยนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สามนะครับผมรายการที่สามรายการพิเศษนะรายการละสี่ร้อยนะพี่ๆนะรายการละสี่ร้อยนะต่อไปเลยนะครับผมไปกันต่อที่รายการที่สี่นะครับผมรายการที่สี่รายการพิเศษเช่นเดียวกันนะครับผมรายการที่สี่รายการพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมอินโดจีนนะพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพี่ๆครับรายการนี้นะรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ สี่นะครับผมรายการที่สี่ของรายการพิเศษนะพี่ๆนะรายการพิเศษนะครับผมรายการที่สี่นะรายการละสี่ร้อยนะพี่ๆนะรายการละสี่ร้อยรวมส่งนะพี่ๆนะรายการละสี่ร้อยรวมส่งนะต่อไปรายการธรรมดานะครับผมนี่หลังจากพระพุทธชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้านะครับผมจะเป็นรายการธรรมดานะครับผมรายการพิเศษสี่ร้อยนะรายการธรรมดาต่อไปนะครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่ ห้ารายการที่ห้านะครับผมรายการที่ห้ารายการธรรมดานะพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่ห้านะครับผมรายการที่ห้านะถ้าพี่ๆสนใจนะครับผมแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมเป็นเหรียญอายุครบแปดสิบปีหลวงพ่อสุดยันพุทธซ้อนยันตะก้อสวยๆเลยนะครับผมนี่นะรายการนี้รายการที่ ห้านะครับผมรายการที่ห้าจะเป็นรายการธรรมดาแล้วนะต่อที่รายการที่หกนะครับผมรายการที่หกนะเป็นเหรียญหลวงพ่อกระเสมนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกระเสมเขมโกนะครับผมเป็นเหรียญห้ารอบนะพี่ๆนะเหรียญห้ารอบเรียมสวยงามพี่ๆเรียมสวยงามเลยนะครับผมรายการนี้นะจะเป็นรายการที่หกนะครับผม นะครับผมรายการที่หกนะเหรียญหลวงพ่อกระเสมนะครับ นี่เลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมผมนิ่งๆให้พี่ๆได้เผื่อได้แคปหน้าจอกันนะแคปหน้าจอนะครับผมแล้วก็ สอบถามได้นะครับพี่ๆครับต่อเลยนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับผมรายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงรูปหล่อนะพี่ๆนะรอโบราณนะครับผมหลวงปู่ทองนะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ทองนะครับผม นี่นะวัดราชโยธานะครับผมวัดราชโยธารายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดนะพี่ๆนะ นะครับ ปู่ทองนะครับผมราชโยธานะต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่แปดนะครับผมรายการที่แปดนะพี่ๆนะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะครับผมหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะพี่ๆนะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับผมเหรียญหล่อนะพี่ๆนะเหรียญหล่อนะครับผมเป็นเหรียญหล่อเก่านะครับ รายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดนะครับนี่นะ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่เก้านะพี่รายการที่เก้านะครับผมจะเป็นปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับผมปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับรายการที่เก้านะครับผมรายการที่เก้านะครับพี่ๆนะนี่เลยนะครับผมสวยงามนะครับผม นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบนะพี่ๆนะโอ้โหนี่เหรียญอะไรเนี่ยเหรียญ หลวงพ่อสดนะครับพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สิบนะครับผมเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะปี สองพันห้าร้อย พี่ๆปี สองพันห้าร้อย นะครับผมพี่ๆสนใจนะครับผมแอดไลน์เบอร์โทรเบอร์เบอร์น้องได้เลยนะครับผมตามที่ผมทิ้งไว้ให้ต้นคลิปเลยนะครับผมนี่นะครับรายการนี้รายการที่สิบนะครับผมรายการที่สิบนะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับพี่ๆครับรายการต่อไปนะครับผมจะเป็นพระ สมเด็จนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่ สิบเอ็ดนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่นะ รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญนะพี่ๆนะจะเป็นเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญหล่อนะพี่ๆนะเหรียญหล่อพ่ออีนะครับผมหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับผมวัดสัตหีบนะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับผม เหรียญหล่อห่วงเชื่อมปีสองอ่าสองสี่เจ็ดสามนะครับผมหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับรายการนี้นะพี่ๆนะจะเป็นรายการที่สิบสองนะครับผมรายการที่สิบสองนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับเข้ามาแล้วสนใจอยากได้พระเครื่องเครื่องรางนะครับผมสามารถแอดไลน์กันได้เลยนะครับผมรายการต่อไปนะครับจะเป็นหลวงพ่อทบนะครับผมหลวงพ่อทบนะครับผมรายการที่สิบสามนะครับผมจะเป็นพิมพ์หัวไม่ขีดนะพี่ๆนะจะเป็นพิมพ์หัวไม่ขีดนะครับผมหลวงพ่อทบนะครับชนแดนนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆรายการที่สิบสามนะครับผมรายการที่สิบสามนะครับนี่นะ ใต้ฐานนะครับ ต้องฝากพี่ๆทุกท่านนะครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆของทางช่องนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สิบสามนะครับผมรายการที่สิบสามนะหลวงพ่อทบชนแดนนะครับผม ต่อที่รายการต่อไปนะครับพี่ๆครับรายการต่อไปนะครับผมจะเป็นพระกริ่งนะพี่ๆนะรายการที่สิบสี่นะครับผมรายการที่สิบสี่จะเป็นพระกิ่งเปาเรศนะครับผมจะเป็นพิมพ์ดีดน้ำมนต์นะพี่ๆนะจะเป็นพิมพ์ดีดน้ำมนต์นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆเนื้อทองแดงนะทองแดงด้านในนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับจะเป็นพระกิ่งเปาเรศพิมพ์ดีดน้ำมนต์รายการที่สิบสี่นะครับผมรายการที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับผมออกวัดบวรนะพี่ๆนะออกวัดบวรนะนี่เลยนะครับผม นะครับรายการต่อไปนะครับผมจะเป็นรายการที่สิบห้านะครับผมรายการที่สิบห้านะพี่ๆนะ รายการต่อไปครับพี่ๆครับรายการต่อไปนะครับผมจะเป็นเหรียญนะพี่ๆนะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมเหรียญกลมนะครับผมเหรียญกลมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมโอ้โหยันด้านหลังเยอะๆแบบนี้เลยนะ นี่นะครับผมปู่เอี่ยมนะครับ รายการนี้นะพี่ๆนะรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สิบห้านะครับผมรายการที่สิบห้านะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นรายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบหกจะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะพี่ๆนะเรียมกรอบนะครับผมเรียมกรอบสวยงามพี่ๆเรียมกรอบสวยงามเนื้อผิวทองแดงนะครับผมผิวทองแดงนะครับเป็นอ่าหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับนี่นะ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่สิบหกนะครับผมรายการที่สิบหกนะครับต่อที่รายการต่อไปเลยนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นขุนแผนนะครับจะเป็นขุนแผนผงพรายกุมารนะพี่ๆนะจะเป็นขุนแผนผงพรายกุมารรายการนี้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สิบ เจ็ดนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าผมจำรายการผิดนะครับผมนี่นะรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมขุนแผนผงพรายกุมารนะครับผมหลวงหลวงปู่ทิมพี่ๆหลวงปู่ทิมนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับผมรายการที่อ่ะ ขอรายการที่สิบแปดถูกแล้วนะจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์เสียนโตวัดคงคารามนะพี่ๆนะจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์เสียนโตนะครับพิมพ์เสียนโตวัดคงคารามนะพี่ๆนะนี่เลยนะครับผม จะเป็นหลวงพ่อเงินนะ ออกวัดนอกนะครับผมไม่ได้ออกวัดบางคลานนะวัดคงคารามนะครับ นี่ นะครับผม นี่นะ รายการนี้นะครับผมมีกล่องด้วยนะครับผมรายการนี้นะครับมีกล่องด้วยนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นพระกุท่ากระดานนะครับผมเป็นพระกรุท่ากระดานนะรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สิบเก้านะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับจะเป็นพระกรุท่ากระดานนะครับผม ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมสองสี่เก้าเจ็ดนะพี่ๆสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่านนะครับผมเนื้อว่านมวลสารนะครับรายการนี้นะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆครับรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสองจะเป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆนะจะเป็นโอ้ขออนุญาตขอบคุณครับเป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับพี่ๆ นี่เลยเป็นพระกิ่งนะครับผิวสวยๆเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้ครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะอ่ายี่สิบเอ็ดครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญหล่อนะจะเป็นเหรียญหล่อนะครับผมขี่ปากัดหลวงพ่อโบ้ยนะครับผมหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบอุ้ยขออภัยครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมนี่นะพ่อโบ้ยนะครับผม รายการที่ยี่สิบสองนะครับนี่เลย ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมรายการที่ยี่สิบสามครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขเหรียญหลวงเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับมีรอยจานนะพี่ๆมีรอยจานนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับผมเลี่ยมกรอบกันน้ำปีหนึ่งสี่นะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำปีหนึ่งสี่นะครับผมเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับโอ้โหนี่เลยนะครับผมจะเป็นปลัดขิกหลวงพ่อยิดนะครับผมหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะพี่ๆนี่นะจานเต็มนะครับจานสวยๆแบบนี้เลยเป็นไม้มงคลนะพี่ๆเป็นไม้มงคลครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการที่ยี่สิบห้าหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับผมรายการที่ยี่สิบหกจะเป็นหยกแดงนะจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเป็นหยกผิวแดงๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระสมเด็จครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะครับนี่นะรายการที่ยี่สิบหกนะครับนี่ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะครับรายการนี้นะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดเหรียญหล่อเก่าหล่อโบราณนะพี่ๆหล่อเก่าเลยนะครับนี่นะผิวสวยๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นพระปิดตานะหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ๆครับนี่นะเนื้อผงคุกรักเก่ารายการนี้เลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบรายการที่ยี่สิบแปดนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะครับผมรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นพระเหรียญนะพี่ๆนะสวยงามนะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรายการที่ยี่สิบเก้าอ๋อนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับนี่นะพ่อเต๋นะครับผมตำนานกุมารทองเลยนะครับรายการนี้นะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบเก้านะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปรายการที่สามสิบนะครับรายการที่สามสิบนะเป็นเหรียญปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะนี่วัดละหารไร่วัดช้างให้นะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบนะครับผมรายการที่สามสิบนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบเอ็ดนะครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะจะเป็นหนุมานนะครับผมหนุมานจับเข่าหลวงปู่คำบุนะครับผมนี่นะหลวงปู่คำบุนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับผมรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่นะเหรียญปู่คำบุนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะครับรายการที่สามสิบสองจะเป็นปลัดขิกนะครับผมจะเป็นปลัดขิกหลวงปู่ทิมนะครับผมหลวงปู่ทิมนะนี่นะ ต่อเลขโค้ดสามตรงนี้นะครับผมหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับผมรายการนี้นะพี่ๆนะจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะครับรายการที่สามสิบสองนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบสี่อ่าสามสิบสาม รายการที่สามสิบสามนะครับผมจะเป็นพระร่วงนะ จะเป็นพระร่วงซุ้มอ่า ซุ้มประตูนะครับเป็นพระร่วงซุ้มประตูเนื้อชินนะเนื้อชินสนิมแดงนะพี่ๆเนื้อชินสนิมแดงนะครับผมเป็นพระกรุนะพี่ๆเป็นพระกรุนะครับผมรายการนี้นะพี่ๆนะรายการที่สามสิบสามนะครับผมรายการที่สามสิบสามนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะครับผมรายการที่สามสิบสี่เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นจอบใหญ่นะครับผมเป็นเหรียญจอบใหญ่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่เหรียญหล่อเหรียญจอบใหญ่นะครับนี่นะ รายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะครับผมรายการที่สามสิบสี่นะต่อรายต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับรายการที่สามสิบห้าเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทิมแจกแม่ครัวนะครับผมนี่นะด้านหลังยันแปดทิศทิศนะครับผมสวยๆนะนี่เลยเป็นเหรียญแจกแม่ครัวหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะครับผมรายการที่สามสิบห้านะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะครับผมเป็นเหรียญเป็นเหรียญพระกุหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับผมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะครับผมรายการที่สามสิบหกนะครับ อ่านะครับผมวันนี้นะครับผมช่องวสันต์พระเครื่องนะครับผมรายการที่สามสิบหกแล้วเนาะต่อที่รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับผมรายการที่สามสิบเจ็ดตะกรุดนะเป็นตะกรุดพ่อกันนะครับผมหลวงพ่อกันนะ นี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมรายการที่ สามสิบเจ็ด นะครับรายการที่ สามสิบเจ็ด นะครับต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่ สามสิบแปด นะครับรายการที่ สามสิบแปด จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารโรนะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับผมรุ่นหนึ่งนะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมปีศูนย์เจ็ดรุ่นหนึ่งนะครับผมรายการนี้ครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่ สามสิบแปด นะครับรายการที่ สามสิบแปด นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ สามสิบเก้า นะครับผมรายการที่ สามสิบเก้า นะครับผมจะเป็นเหรียญพระครูวิบูลย์นะครับผมเหรียญพระครูวิบูลย์นะครับผมนี่นะหรือหลวงพ่อเพชรนะครับผมวัดอัมพวันเกาะพะงันนะด้านหลังเป็นยันห้านะครับผมเหรียญนี้เหรียญสวยๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่ สามสิบเก้า นะครับผมรายการที่ สามสิบเก้า นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ สี่สิบ นะครับผมรายการที่ สี่สิบ นะจะเป็นตะกรุดนะครับผมจะเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผม นี่นะครับผมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่ สี่สิบ นะครับรายการที่ สี่สิบ นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆครับช่องวสันต์พระเครื่องนะครับผมมีทั้งหมด สี่สิบ รายการนะครับผมรายการละ สามร้อยบาทนะครับผมมีรายการพิเศษรายการที่หนึ่งถึง รายการพิเศษถึงรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สี่รายการละสี่ร้อยนะครับผมที่เหลือสามร้อยนะครับพี่ๆครับรายการต่อไปรายการละสามร้อยหมดเลยนะครับผมฝากพี่ๆทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆของทางช่องวสันต์พระเครื่องด้วยนะครับผมวันนี้นะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ